สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2558 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดงานเดินเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 วันนี้เวลา 7:09 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าราชวรดิตเขตพระนคร ทรงเปิดงานเดินเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ซึ่งคณะนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รุ่นปีการศึกษา 2516 ร่วมกับกองทัพเรือ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ การไฟฟ้านครหลวง กรมโยธาธิการ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และกรุงเทพมหานครจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีคุณูปการต่อชาวจุฬา 16 และต่อประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าตลอดจนทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ทางด้านการศึกษา ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และการสาธารณสุข ในการนี้ทรงพระดำเนินนำผู้ร่วมเดินเฉลิมพระเกียรติจากท่าราชวรดิตผ่านท่าช้าง เข้าถนนหน้าพระลาน ถนนหน้าพระธาตุ ถนนผ่ากลางสนามหลวง ถนนราชดำเนินใน เข้าสู่เส้นชัยที่สโมสรราชนาวี ซึ่งนอกจากจะเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้ว ผู้ที่ร่วมเดินเฉลิมพระเกียรติยังได้มีโอกาสออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และชมทัศนียภาพโดยรอบพระบรมมหาราชวังในยามเช้าด้วย
พระบาท